มึงอะบ่ได้
โอ้ยจ้าเบิ่งเลย มาพ้อเห็ดใหญ่
คนก็หาเด้
พุ่นน่ะ
เขาขอมา
ดอกทอกำมือเลยพุ่นน่ะกำกับบ่หุ่ม เดี๋ยว จะเอาให้เบิ่งเนาะจ้า เอา นี่ พุ่นน่ะ โอ้งามขนาดจ้าเบิ่งเนี่ย ว้าว เป็นเรื่องบุญจ้าเห็นอีกแล้ว บ่ได้ไข่ก็ได้ ดอกใหญ่ๆแบบนี้ก็เอาเนาะจ้าพุ่นน่ะ ปุกปุกอยู่ ปุกปุกอยู่จ้าพุ่นน่ะ โอ้ดอกนี่ นี่ ไป หาหมู่หาพวกเลย พูนจ้า
นะพ่อใหญ่จิตก็ได้เต็มกว่าตา
เห็ดกะมีแต่ผู้ได้หลายๆจ้านะมีแต่ผู้มันหมาน
เอาสามดอกนี่พอเฮ็ดละโงก
สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุขคนนะจ้า สวัสดี FC ของสาวอีสานทุกคนนะจ้า มื้อนี้สาวอีสานมาอันภูจ้า มาภูเขานะจ้ามาหาเก็บเห็ด เขาทราบว่าเห็ดออกพี่น้อง ผู้ใดมากก็ได้เป็นกระยัง เป็นกระยังเป็นกระตาลงเมื่อนะจ้า สาวอีสานก็เลย ลองมาเบิง มาลุ่น มาให้กำลังใจสาวอีสานเด้อจ้า สิได้เฮ็ดหรือ ได้หยังเนาะ มาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า เฮากะ ไปหาเห็ดกันเลยจ้า
ส่งไป ไงหยัง
นี่
หาบริเวณให้เกิดขึ้นมา
อุ้ยงามแท้พี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงกจ้านี่ ดอกแรกที่สาวอีสานเห็นเลย
ปลาให้ละโงกมาหันดอกใหญ่ค่ะหนู ปลาหันเนี่ย
ขออนุญาตจิ้มนะเด้อ
แต่ดอกเขามันก็เห็นมันก็เห็นดอกเขามันบอกคงดี
นี่
นั่นก็เลยเห็ดละโงก
ดอกแรกจ้ะนี่ งามแท้ เห็ดหนังงัว จ้ะ ดอกกำลังพอดี
ดอกนี้เห็ดขาวจ้า เห็ดขาว ดอกกำลังพอดีเลยเนาะ เห็ดขาวอีกแล้วจ้า
สองดอกจ้ามึง สองดอก พออีกแล้วจ้า
หาโลดาวหาคนไปรอ
ขออนุญาตว่ากระตาเนาะบัดนี้ เห็นเห็ดแล้วจ้ะนี่ พี่ เห็ดทานบ่ เห็ดทาน นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง พี่ดอกหนึ่ง จ้ะ สามดอก ถัดมาเป็นเห็ดหยัง โอ้ เปื่อยเบิดจ้ะนี่ เห็ดแดง ต่อไปก็เห็นเห็ดอันหยังอันนี้ โอ้ เห็ดเผิ่งจ้ะ สองดอก เกิดมาอีกเลย อยู่หลอกกระตานี่ จ้ะ เปิดมาอีกมาพออันไข่เห็ดละโงกบัดนี้ จ้ะ พอไข่เห็ดละโงก เดี๋ยว ใส่มีดก่อนจ้ะ จะพาเบิ่งบรรยากาศบริเวณรอบๆภูเขาเนาะจ้ะ ฝนก็ตกปล่อยๆ บรรยากาศก็เป็นครึ้มๆจักหน่อยเนาะจ้ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พอดีจ้า บ่แดด บรรยากาศดี น้าเพิ่นก็กำลังหาเห็ดอยู่
หลายแต่ว่าเอาหลบ แม่เห็นยัง
เห็นอีกแล้ว ดอกนี้ ดอกกำลังพอดี เห็ดนาแหละ สองดอกจ้ะ มาเบิ่งเห็ดที่เฮาได้จ้ะ สาวอีสานหาโดนเติบได้ส่ำนี้ละจ้ะ ไปหาต่อเนาะ อันน้องเพิ่นเห็นไข่เห็ดละโงกจ้า กำลังงามเลย นี่ไข่เดียวขอหล่อจ้า โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยพ่อเห็นน้ำเพิ่นละบัดนี้เห็ดละโงกจ้านี่ดอกหนึง พี่ดอกหนึง ดอกนี้กำลังพอดี นี่ดอกหนึงจ้า เห็นสามดอก แต่ว่าหันบ่ได้ไข่คือเพิ่นเนาะจ้าได้ดอก กำลังพอดี สามดอก เดี๋ยวขออนุญาตเอาก่อนเนาะ โดยสารเอาอันมีดจีนเนาะจ้ะ
โอ้
นี่สามดอก อึบ เอานอนเลี้ยงให้เบิ่งเนาะจ้ะ โอ้ย ถ้าสิพ่อจ้ะโอ้ยย่างจนขาหลาก จ้ะโอ้เรียงลำดับเลย โอ้ยจ้ะเบิ่งเลย มาพ่อเห็ดไง
คนก็หาให้เด้อ
พุ่นน่ะ
มาขอมันอยู่หมู่นั่น
ดอกทอ กำมือเลยพุ่นน่ะกำกับบ่หุ่ม เดี๋ยว จะเอาให้เบิ่งเนาะจ้ะ อ้าว นี่ พุ่นน่ะ โอ้งามขนาดจ้าเบิ่งเนี่ย
หาหมูมันสิล่ะ
เบิ่งเห็ดดอกเมื่อกี้จ้ะ พุ่น นอนเห็ด ตึงงึงอยู่บ้านนี่ดอกใหญ่ก็มูดอกงามก็มูจ้ะ หน้าเพิ่นเห็นไข่เห็ดละโงกอยู่จ้ะนี่ เพิ่นจะเอา
ใช่
นี่ไข่งามเถอะเนาะพุ่นน่ะ
เอาให้ผู้โลผ้าหล่มบ่
<laughs> โอ้ย พ่อเห็ดละโงกเหลืองบ้านนี่ จ้ะ หินทับอยู่เนาะ ดอกหนึ่ง จ้ะดอกหนึ่ง สองดอกจ้ะ จ้ะดอกหนึ่ง เห็นแวบๆ นี่ เห็ดละโงกเหลือง ว้าว เป็นยังบุญจ้าเห็นอีกแล้ว
ลูกกูละ
บ่ได้ไข่ก็ได้
ลูกใบ
ดอกใหญ่ๆแบบนี้ก็เอาเนาะจ้ะพุ่นน่ะ
ไปอยู่จังได
ปุกปุกอยู่
ใบบุญใบม่วงกูละ
ปุกปุกอยู่จ้ะพุ่นน่ะ อู้ดอกนี่
มันเห็นเฮามันปืนที่หยังอยากมาเฮา
นี่
น้องเฮ็ดหลาย
ไป หาหมู่หาพวกเลย ทูน
ยังหรอ
จ้า สาวอีสานเห็นเห็ดจ้ะ เห็นน้ำบ่ เห็ดหยังเนาะมัน ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะ ดอกหนึ่ง เห็ดเผิ่ง จ้ะเผิ่งเหลือง สามดอก พอเห็ดอีกแล้วบัดนี้ จ้ะ พอเห็ดแดงบัดนี้ นี่
คนละคู่กันเลย คนละคู่ของคู่เขาหาหมอเก่า
นี่จ้ะดอกหนึ่ง
น้ำเฮา
ดอกสอง
เจ้าเฮาน้ำเพิ่น
ดอกที่สาม
ว่ามามันเปลี่ยนกูบ่มา กูมองปลาผู้เก่าละ
นี่จ้ะดอกที่สี่
นี่
สี่ดอกจ้ะนี่
พ่ออยู่บ่
เห็ดแดงสี่ดอกเลย มาเบิ่งบัดนี้ อัน ฉากนี่ช็อตนี่หาดูยากเนาะจ้ะนี่ กิ้งกือกำลังกินเห็ดจ้ะ เบิ่ง กำลังกินเป็นตาแซ่บเนาะ สาวอีสานผัดสิมาแย่งเพิ่นบัดนี้ พ่อเห็ด จ้าขอแน่ ลูกหลานขอแน่เด้อเห็ดดอกนี่ ลูกหลานขอแน่เด้อเห็ดดอกนี่พญากิ้งกือเอ้ย คุณจ้า โอ้ย มีลูกเพิ่นพร้อม เอ้ยกิ้งกือกะ กวนชิงลูกพร้อมพี่น้อง จันกิ้งกือจ้าลูกของเพิ่น ลูกเห็ด โอ้ ไข่เห็ดละโงกจ้า สองไข่เลย ไข่หนึ่ง อีกไข่หนึ่ง นี่ จ้า สองไข่ วาสนาคือพ่อแต่เห็ดแดงแท้น้อ โอ้เห็ดหยังล่ะ เห็ดขาว จ้าจ้าสาวอีสานก็ได้มาฮอดรถเลยเนาะจ้า มาฮอดรถเลยพุ่นรถเขาจอดไว้อยู่พุ่น เขาก็ทาน คนที่มานำกันเนาะจ้าลงมาพันน่ะเบิดอยู่ สาวอีสานก็จะพาไปเบิ่งเห็ดเนาะจ้า เห็ดว่าอั่นมานำกันผู้ใดได้หลายหน่อยๆเนาะ อันนี้เห็ดสาวอีสานเด้อจ้า อันนี้กระตาสาวอีสานได้ซ้ำนี่ละจ้า ไปเบิ่งของอันผู้ที่มานำกันเนาะจ้าบัดนี้ มาเด้อจะพาไปเบิ่งเห็ดบัดนี้
เย่เลยว่าไปก่อนรถเย่จะค่อยไปดอก โตโลพาเฮ็ดแม่หัว
อันลง YouTube นั่นได้ยินเขามากวน
เบิ่งแม่ใหญ่เพิ่นพายเห็ด
ข่อยเราไปล่มมือแรงข่อยไปล้างแผล
พายเห็ดลงมาแต่เทิงภู
ข่อยสิไปขีดตัวหมอว่าโอ้ฝนตกไม่มื่นตัวหมอสิว่าสิล่ะกันแผล
อุ้ยเต็มกระยังจ้า
กูนายสาวอีสานเนี่ยมึงไปน้ำกูกูว่า
สาวอีสานไปได้ไปบ่ทันถาเท่าข่อยหันละ
สาว
ปู๊ดพุ่นน่ะ
ไปหอดหมองเอิญหดไปอีกแล้วเอ้าบ่ถาเฮาอีหลี
ป๊า ด
โอ้ยก็ยังว่า
กระตาบักใหญ่นี่นี่จ้าใหญ่ก็ของสาวอีสานสามเทื่อพุ่นเต็มบอกกอก
หาจังไหนก็ยังว่าอย่าหา เห็ด เห็ดนั่นอย่าไปหาน้ำหมูนั่นยางมาเลย
หาหยังพาไปหมุนดงเนาะไหนพาไปทางแปน
ไปเอาผู้เดียว
บ่ไหนพาไปแปน
ไปเบิ่งของเอื้อยเพิ่นบัดนี้
ข่อยผัดไปเลี้ยวอุบาทผู้นี้ผัดขาบ่ดี
แล้วจะงกเข้าไปทางหกเฮ้ย
เอาก็ลัดซื้อ
เนาะเจ้าไผสิไปเร็วคือซุมเจ้าได้
โอ้ยหกคักหกแน่
พญานายพาลัดซื้อ ก็ยังว่าอย่าหาเด้อความมาพี่พญากิจว่าความห้องมาสิท่า
เอาก็ไปความห้องอะไรข่อยไปตกห้อง
ขวมห้องมาล่ะขวมไปก็เห็นแตะห้อยบัดนี้ไปตกคลองนั่นน่ะ
มันไปความไปนั่นนั่นคือลงก้อยพุ่นแล้ว
มีแต่ผู้ใดหลายๆสาวอีสานหน่อยๆก็มัว ขอบว่าหลงป่าจ้า
เขา ไรแต่ทั่วเฮ็ดเอาได้บัดเอาไปเฮ็ดซะก่อน
บ้านนี้
สาวอีสานหลงป่า
บางยานี่มันกูกินข้าวอิ่มแล้วขึ้นไปหาสูได้ไปผู้เก่าหุ่น
อ๋อได้ยินเสียงเอิ้นอยู่เอิ้นมาพี่บ่ค่อยมาแล้วก็บ่มาบัด
อันละ
จะกลับบ้านแล้วเนาะจ้า พากันขึ้นรถแล้วบ้านนี้ เฮ็ดก็มีแต่ผู้มันหมาน
คันพ่อใหญ่นายมาดิพ่อใหญ่นายก็สิหัวข่อยคักว่ะ
นี่แม่มองว่ากินหญ้านี่แม่คิดจังหลายเด้อเฮ็ดนี่ มันเป็นบ่ข่อยย่านบ่ข่อยมาบ่ถูกบัด
ข่อยสิขึ้นทางหลังนำ
ผมบ่ได้
ถ่ายคลิปฝากไว้ในเด้อจ้า สาวอีสานก็จะกลับบ้านแล้วถ่ายคลิปก็ฝากไว้ในเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ เมื่อก็จ้าเมื่อยแล้ว
โคตรนั่นละอันนึงผัดข้อเฮ็ดออกได้เอานางลงผัดต่อลงหรอบ่แล้ว
พ้อกันคลิปหน้าจ้า